สวัสดีครับ ผมสไตล์จุกนะครับ มา พามาร่วมบุญร่วมกุศลนะครับที่วัดดอยท่าเสานะครับ ก็ได้จัดให้มีงาน ตามโครงการนะครับบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรตินะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะครับ
เดี๋ยว คุณโยมสามารถยืนอยู่ด้านหลัง ลูกแก้ว
กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนั่นเองนะครับ
ยังอย่าเพิ่งขีบนะโยมนะให้หลวงพ่อขีบก่อน
ที่วัดดอยท่าเสานะครับ จริงๆก็อยากจะให้ได้ยินบรรยากาศในงานนั่นแหละนะครับ
แล้วก็วางกรรไกรเข้าไว้ที่เดิมนะคะ
เพราะว่าพระคุณ ท่านได้พูดได้คุยเกี่ยวกับ
กราบนิมนต์พระคุณเจ้าทุกรูปนะ
การบวช อย่างนู้นอย่างนี้นะครับ แต่พอดีว่าเขาเปิดเพลงแม่ของใครนะครับ ของพรศักดิ์สองแสงด้วยนะครับเป็นเพลงที่มีลิขสิทธิ์นะครับ
ให้หลวงพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอหลวงพ่อเจ้าคณะตำบลพระเถรานุเถระ
ก็เลยต้องปิดเสียงแล้วก็มานั่งพากนะฮะ
ได้ทำพิธีกิจ
ชมบรรยากาศนะครับพระคุณท่านพระคุณเจ้านะครับ
ของเป็นที่เรียบร้อยก่อนนะ แล้วก็ตามด้วยท่านผู้
ตัดผมนะครับ ผู้ที่จะมาบวช เป็นสามเณรหรือว่า เป็นพระสงฆ์นะครับ
คุณธวัชชัยนะ
ก็เริ่มพิธีกันนะครับ ก็หลานผม2คนนะครับที่เข้าร่วม บวชในครั้งนี้นะครับ บวชเณรนะครับ บรรพชานะครับ เณรเขาเรียกบรรพชาเนาะ นะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่นำมาฝากกันนะครับ เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ ร่วมอนุโมทนา กันได้นะครับ ทั้ง บรรพชาอุปสมบท รู้สึกว่า ไม่ใช่รู้สึกว่าที่พูดยังไง <laughs> จำไม่ได้นะครับ ประมาณ 40 กว่ารูปมั้ง 47 รูปหรืออย่างไร 47 คนนะครับ ผมก็ นะอย่างนั้นแหละมาผมไม่ค่อยจะเก็บข้อมูลนะครับ ฟังแล้วก็ผ่านเลย ฟังแล้วก็ผ่านเลยนะฮะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับ ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับ ให้ พระคุณเจ้านะครับ ตัดผมนะครับ แล้วก็ญาติโยม ตัดผมนะครับ ก่อนที่จะไป โกนหัวกันนะครับ เป็นบรรยากาศ ที่วัดท่าเสา วัดดอยท่าเสานะครับ เอาตกอีกแล้ว <laughs> ครับ ก็บรรยากาศ ชื่นมื่นนะครับ ได้บุญได้ทานกันไปยกใหญ่นะครับ มีโรงทานด้วยนะครับ เดี๋ยวจะนำคลิปมาให้ชมกัน ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิป สวัสดีครับ